หน้าเด็กเร่งด่วนด้วยสูตรเติมคอลลาเจนให้ผิวขาวอมชมพูริ้วรอยตีนกาไม่มากวนใจ สวัสดีค่ะมนจากช่องสรรหามาทำวันนี้นะคะทุกคนมนจะชวนทุกคนมาทำครีมคอลลาเจนให้กับผิวหน้านะคะที่จะช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนเต่งตึงแล้วก็ลดอายุให้กับผิวของเราด้วย คอลลาเจนนะคะจะเป็นส่วนประกอบหลักของผิวหนังแล้วก็โครงสร้างผิวของเราที่จะทำให้ผิวหน้าของเรานะคะเต่งตึงแล้วก็เรียบเนียนแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นบวกกับมลภาวะที่เราต้องเจออยู่ทุกวันทุกวันนะคะก็ทำให้สามารถผลิตคอลลาเจนได้น้อยลงหรือว่าคอลลาเจนเนี่ยได้ถูกทำลายไปเลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเรานะคะขาดความกระชับยืดหยุ่นแล้วก็ทำให้ผิวของเราหย่อนคล้อยแล้วก็มีริ้วรอยได้ง่ายค่ะคลิปนี้นะคะมนก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาเติมคอลลาเจนให้กับผิวหน้ากันซึ่งสูตรเนี้ยมนได้ทดลองทำมาก่อนแล้วแล้วรู้สึกว่ามันดีมากเลยก็เลยอยากจะเอามาแนะนำบอกต่อทุกคนค่ะใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องสรรหามาทำกันด้วยนะขอบคุณค่ะโอเคมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะซึ่งก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับวัตถุดิบอันที่1นะคะก็จะเป็นน้ำมะเขือเทศคั้นสดแบบนี้ค่ะซึ่งเขาจะมีไลโคปีนแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากเลยนะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเด้งเต่งตึงอิ่มฟูนะคะแล้วก็ทำให้ผิวของเราขาวอมชมพูค่ะ แล้วก็อันที่2นะคะก็คือจะเป็นแป้งข้าวเจ้าซึ่งแป้งข้าวเจ้าเนี่ยเขาก็ทำมาจากข้าวเหมือนกันดังนั้นเขาก็จะมีประโยชน์มีวิตามินเหมือนกันนะคะจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนค่ะและสุดท้ายนางเอกของเราเลยสำหรับวัตถุดิบนี้นะคะก็จะเป็นคอลลาเจนแบบผงค่ะซึ่งใครมียี่ห้ออะไรก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ว่ามนน่ะกินแล้วก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่ก็เลยนำมาใช้ค่ะ สำหรับน้ำมะเขือเทศคั้นสดนะคะวิธีทำก็ง่ายๆเลยนำมะเขือเทศนะคะ1ผลเอาไปล้างให้สะอาดจากนั้นก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วก็เอาไปปั่นในเครื่องปั่นให้ละเอียดเลยพอละเอียดแล้วเราก็เอามากรองนะคะเพื่อที่จะเอาเฉพาะในส่วนของตัวน้ำมะเขือเทศค่ะแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วน้ำมะเขือเทศแบบสดๆเลยนะคะซึ่งคุณค่าแล้วก็สารอาหารเนี่ยอยู่แบบครบถ้วนมากๆเลย โอเคมาเริ่มทำครีมคอลลาเจนกันเลยค่ะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะหลังจากที่เราได้น้ำมะเขือเทศคั้นสดมาเรียบร้อยแล้วอันดับต่อไปเดี๋ยวมนจะใส่นะคะ คอลลาเจนแบบผงลงไปค่ะประมาณครึ่งช้อนที่เขาแถมมา แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมะเขือเทศเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้ตัวคอลลาเจนนะคะ เขาละลายเลย นี่นะคะ พอเราใส่คอลลาเจนลงไปแล้วก็คนๆแป๊บเดียวเอง ตัวคอลลาเจนนะคะ เขาละลายเข้ากับน้ำมะเขือเทศของเราไปหมดแล้ว เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมแป้งข้าวเจ้ากันต่อค่ะ มนจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณ 3 ช้อน จากนั้นนะคะ มนก็จะเติมน้ำมะเขือเทศผสมกับคอลลาเจนลงไปค่ะ เราก็จะเติมแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะต้องการให้เขาเป็นเนื้อครีมนะคะ อย่าให้เหลวจนเกินไป ถ้าไม่พอค่อยเติมเพิ่มเอา ตอนนี้เราได้ครีมมาแบบเนียนๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ครีมคอลลาเจนของเรานะคะ นี่เนื้อเนียนๆแบบนี้เลย สีก็จะออกชมพูชมพูจากมะเขือเทศนะคะ น่าใช้มากเลยค่ะตัวนี้ นี่นะคะ แค่นี้ก็สามารถเอาไปพอกหน้าของเราได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะพอกนะคะ ต้องไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ เพื่อที่จะเคลียร์คราบสกปรกหรือว่าพวกแป้งที่เราทาไปนะคะ มาค่ะทุกคน ตอนนี้ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว พร้อมเข้าสู่ขั้นตอนของการเติมคอลลาเจนให้กับผิวหน้ากันแล้วค่ะ นี่นะคะ 2 นิ้วของเรา ก็ป้ายลงบนหน้าเลย นี่มือนี่คืออุปกรณ์ชั้นดีเลย <laughs> ไม่ต้องใช้แปรงนะทุกคน มือค่ะ ดีสุดเลย เกลี่ยง่าย แล้วก็ยังเหมือนเป็นการแบบว่าเวลาที่เราทาเนี่ยค่ะ มือเราเหมือนเป็นการนวดหน้าไปด้วยนะ แก้ม จมูกนะคะ ก็ป้ายไปเลยจ้า เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าของเราเลย ตอนนี้นะคะทุกคน มนได้ทาพอกทิ้งไว้จนทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมนจะพอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วก็ไปล้างออกค่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ พามพามกลับมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ล้างหน้ามาเรียบร้อยแล้ว อยากจะมาบอกว่า โอ้โห หลังจากที่ไปล้างนะคะ หน้ามนแบบว่าเนียนแล้วก็แบบว่าลื่นมากๆเลยค่ะ แบบเด้งมากๆเลยค่ะตอนนี้นี่ และอยากจะบอกอีกหนึ่งอย่างว่านอกจากพวกหน้าแบบหน้ามันตึงหน้ามันเด้งขึ้นแล้วนะคะ ความขาวค่ะ คือตอนนี้แบบความขาวเห็นได้ชัดเลยแบบหน้ามนแบบว่ากระจ่างใสขึ้นแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่นะคะมนจะให้ดู จากตอนแรกแบบหน้ามันจะมีความคล้ำๆหมองๆนะคะ พอพอกไปแบบว่าหน้ารู้สึกว่าสว่างขึ้น แล้วก็แบบหน้ามันแบบไบรท์ขึ้นแบบยังเห็นได้ชัดเลยค่ะทุกคน ยังไงนะคะก็ลองเอาไปลองใช้ดูสูตรนี้ทำไม่ยากเลย และสำหรับใครที่บอกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกคอลลาเจนยังไงนะคะ มนก็ยังมีทริคหรือว่าวิธีในการเลือกซื้อคอลลาเจนมาฝากทุกคนด้วยค่ะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือความน่าเชื่อถือของยี่ห้อสินค้าที่เราจะซื้อค่ะ ก็คือต้องมีแหล่งผลิตแล้วก็มีที่ตั้งอย่างชัดเจนนะคะ คอลลาเจนที่ดีนะคะ ควรสกัดมาจากปลาทะเลนะคะ เพราะว่าจะเป็นคอลลาเจนที่บริสุทธิ์ แล้วก็ร่างกายของเราสามารถดูดซึมเข้าไปใช้ได้ดีค่ะ2นะคะก็คือเลือกซื้อจากขนาดของโมเลกุลค่ะ ก็คือต้องเป็นแบบว่าขนาดโมเลกุลขนาดเล็กนะคะ ซึ่งดูจากอะไรก็คือดูจากฉลากเลยค่ะ ที่เขาจะเขียนคำว่าคอลลาเจนไตรเปปไทด์หรือว่าคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นโมเลกุลขนาดเล็กแล้วก็เป็นสายสั้นที่ร่างกายของเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้โดยตรงค่ะส่วนข้อที่3นะคะ เลือกคอลลาเจนแบบผงดีกว่าแบบเม็ดค่ะ เพราะว่าแบบผงนะคะก็คือสามารถชงละลายน้ำได้เลย แล้วก็ร่างกายของเราสามารถดูดซึมไปใช้ได้ง่าย แล้วก็ได้เร็วกว่าแบบเม็ดค่ะ ข้อที่4 คอลลาเจนแบบผงที่ดีนะคะ ต้องสามารถละลายได้ทั้งในน้ำเย็นแล้วก็อุณหภูมิปกตินะ ถ้าใครที่ซื้อมาแล้วเวลาที่ชงนะคะ หลังจากที่เราคนๆไปแล้วนะ มันมีตะกอนหรือว่ามีแบบว่าผงๆนะคะ ตกอยู่ก้นแก้วนะคะ แสดงว่ายี่ห้อนั้นนะเขามีแป้งผสมอยู่ แนะนำว่าถ้าเกิดซื้อคราวหน้าก็คือเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือข้อที่ 5 เวลาที่เราจะซื้อเนี่ยต้องดูวันเดือนปีที่ผลิตด้วยนะทุกคน อย่าเห็นแก่ของถูกของเซลล์นะคะ เพราะว่าคอลลาเจนพวกนี้เขาก็มีวันเสื่อมของเขานะคะ ยิ่งของที่ใกล้หมดอายุนะคะ ประสิทธิภาพในการดูดซึมอะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะลดน้อยลง แนะนำว่าควรเลือกที่เป็นของใหม่นะคะ จะได้แบบว่าไม่เสียเงินเปล่า แล้วก็ไม่เสียเวลาในการกินค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือเทคนิคในการเลือกซื้อคอลลาเจนนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะเคยกินคอลลาเจนแบบไหนกันระหว่างแบบผงหรือว่าแบบเม็ด ลองคอมเมนต์มาบอกมนด้วยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ กุ้งกิ้งเวลาที่มนลงคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้แจ้งเตือน และสามารถไปติดตามมนได้อีกหลายช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะคะ ตามนี้เลยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายหน้าเด็กเร่งด่วนด้วยสูตรเติมคอลลาเจนให้กับผิวให้ผิวขาว <laughs>